King Power เข้าใจนักเดินทาง พี ที ที Global Chemical เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต กลับสู่ช่วงที่สองของรายการคนเปลี่ยนโลกกันแล้วนะครับ เรายังอยู่กันที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง จังหวัดชลบุรี เพื่อพูดคุยถึงชีวิตแนวคิด และการทำงานของอาจารย์ยักษ์ ดอกเตอร์วิวัฒน์ สัญญกำธร ผู้ที่เดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยได้ศึกษาและนำแนวคิดทฤษฎีใหม่ เศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับการทำการเกษตร และการดำรงชีวิตให้อยู่รอดได้อย่างยั่งยืน จนเป็นที่ประจักษ์และยอมรับอย่างกว้างขวาง รวมทั้งรณรงค์ให้เกษตรกร เลิกใช้สารเคมี หยุดการพึ่งพาชาติตะวันตก และหันกลับมาพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริง ถามอาจารย์ยักษ์กันต่อเลยนะครับว่าจากการทำเกษตรก้าวสู่มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติได้ยังไงครับ
พอเราเริ่มทำสำเร็จเนี่ยมันก็มีเพื่อนฝูง ก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องที่เคยทำงานถวายพระองค์ท่านเนี่ยก็มาแวะดูกันข่าวก็เริ่มออกไป พอก็มาดูกันว่าผมนี่ไม่ปกติคนเพี้ยนบ้างอะไรบ้างก็มาดูกันว่าเพี้ยนจริงไหมแล้วมันเห็นผล คนก็เริ่มตามมาดูแล้วก็เลยถือโอกาสมาทั้งทีแล้วก็จัดคอร์สเลย คนที่มี อำนาจวาสนามีเงินมีมีทุกอย่างอยู่ในมือเขาจะไม่เข้าใจ เขาจะไปทำที่เรื่องที่ ที่ไม่ทรงสอน เราคิดว่าผมนี่มีความถนัดเรื่องการเป็นครู สอนคนอยากถ่ายทอด แล้วก็สุดท้ายเอาไปจดทะเบียนเป็นมูลนิธิ กสิกรรมธรรมชาติตอนหลังก็จดสองมูลนิธิเป็นมูลนิธิเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็จัดตั้งเป็นสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมูลนิธิกสิกรรมเนี่ยเอาไว้ทำงานกับเกษตรกรเป็นหลัก ส่วนสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็จะมีครูบาอาจารย์เด็กนักเรียน ในมหาลัยในโรงเรียนต่างๆเขาสนใจอยากเรียนรู้งานของพระเจ้าอยู่หัวเขาก็ก็มาเรียนรู้ร่วมกัน
ผลจากต้นแรกคือมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติได้แตกหน่อขยายการเปลี่ยนแปลงไปสู่ชุมชนและสังคมอย่างไรบ้างครับ
มันก็แตกตัวจากที่เดียวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยลามไปเป็น ผมก็ว่าเป็นแสนแห่ง บางคนบอกโอ้ยไอ้ที่เองไม่รู้อีกเยอะเป็นล้านแล้วก็เราไม่มีปัญญาไปตาม แต่ว่ากระแสหลักๆนี่คน ดิ้นรนที่จะหยุดใช้สารพิษ ในอาหารเนี่ย มันเป็นกระแสที่ใหญ่ขึ้นมากเลยแล้วคนก็จากไม่เชื่อเลยก็เริ่มเชื่อมั่นว่าปลูกข้าวโดยไม่ใช้ สารพิษเลยปลูกผักโดยไม่ใช่เราทดลองกับพืชห้าสิบห้าชนิด มันแพร่ไปใน กลุ่มชาวสวนนี่ก็ลุกขึ้นไปตั้ง สี่สิบกว่าชนิด กับชาวนาเนี่ยก็ปลูกพืชหลายชนิดไม่ใช่เฉพาะข้าว กับชาวไร่มันก็แพร่ออกไป กับอาชีพหลากหลายเดี๋ยวนี้แม้อาชีพคนเมืองมันจะมีหลักสูตรคนเบื่อเมืองอะไรเงี้ยหลักสูตร ซี เอ็ม เอส Crisis Management and Survival Camp ที่จริงเราจัดหลักสูตรเตรียมรับน้ำท่วมเพราะ พระองค์ท่านเตือนว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เตือนมาตลอด ภัยพิบัติธรรมชาติจะรุนแรงขึ้นก็ชัดมากเลยท่านเตือนแล้วแม่นเป๊ะเลย โรคระบาดต่างๆก็เกิดชัดเจน กับความอดอยากในสังคมนี้จะเกิดปัญหาเนี่ยก็ ก็พยายามทำให้ดูแต่มันก็แพร่ออกไปเองแล้ว
เมื่อโลกเข้าสู่วิกฤตโดยเฉพาะปัญหาความอดอยากจำเป็นไหมครับว่าเราต้องหันมาทำเกษตรเท่านั้นจึงจะอยู่รอดได้
เกษตรกรเนี่ยมันมีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาก่อนในอดีต แล้วก็ ความเป็นเมืองมันขยายตัวไปประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันมีความเป็นเมืองเพราะนั้น ที่ไหนเป็นเมืองเนี่ยอาชีพอื่นที่ไม่ใช่เกษตรกรมันก็จะเยอะขึ้น บ้านเราจึง ทิ้งเกษตรกรรมเนี่ยมาอยู่แออัดกันในเมืองคนมีความรู้ก็มาทำธุรกิจมาทำกิจการมาเป็นราชการคนไม่มีความรู้ก็ไปอยู่ตามโรงงาน หรือดูนาเขาจะกลับไปทำนาเขานะแล้วก็ทิ้งเลยแล้วนอกนั้นก็จะมารับจ้างอยู่ในเมืองเงี้ยนั้นเป็นอย่างนี้ทั้งโลกไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยต้อง back to nature มันต้องถอยกลับไปหาภาคเกษตรมากที่สุดเท่าที่เป็นได้ถามว่าทั้งหมดไหมไม่จำเป็น เพราะความเป็นเมืองมันอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะก็มีอาชีพทำมาค้าขายมีอาชีพรับราชการมีอาชีพลูกจ้างกินเงินเดือนไป หรือจะทำสื่อทุกอาชีพก็ทำได้แต่อย่าลืมประเทศไทยมันเป็นจุดเด่นสุดของโลกเรื่องเกษตรกรรมแล้ว เอฟ เอ โอ องค์การอาหารโลกกำหนดว่าเราเป็นหนึ่งในหกโซนของโลกที่เป็นแหล่งผลิตอาหารไว้สำรองเลี้ยงพลโลกเราเหนือคนทั้งโลกเรื่องการเกษตรถ้าเราจะทิ้งมัน จะเป็นอาชีพอุตสาหกรรมซึ่งกำลังจะอยากจะเป็นกันอยู่เนี่ย อุตสาหกรรมมันกินไม่ได้ยืนยันพระเจ้าอยู่หัวตรัสเตือนแล้วเตือนอีกว่าอุตสาหกรรมเนี่ยไม่มีคนไม่อด แต่เกษตรไม่มีคนอดตาย
อาจารย์หมายความว่าบ้านเราไม่เหมาะกับการทำอุตสาหกรรมเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
แต่ถามว่าอุตสาหกรรมควรไหมควรอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารไง ไม่ใช่ไปทำอุตสาหกรรมรถยนต์แข่งกับเขา อุตสาหกรรมรถยนต์มันของเราที่ไหนนะมันตั้งอยู่ในบ้านเรากินแรงงานถูกๆเราไม่ได้มีส่วนแบ่งอะไรเลยส่วนแบ่งเต็มๆเลยคือเกษตรกรรมและแปรรูปเกษตรกรรมเป็นอาหาร โรงงานเนี่ยผลิตอาหารส่งออกทั่วโลกมันตั้งอยู่ในเมืองไทย
หากต้องการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงควรเริ่มต้นอย่างไรครับ
คือวิถีพอเพียงที่พระเจ้าอยู่หัวสอนเนี่ยมีเยอะมาก ถ้าพูดถึงตัว กรณีศึกษาเนี่ย สี่พัน กว่าเคส เพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็ตามศึกษาได้เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันเยอะ หาไม่ยากหรอก อันที่หนึ่งศึกษาปรัชญาวิธีคิด ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณจะเปลี่ยน เรื่องที่สองเนี่ยด้วยภายใต้ปรัชญาเนี่ยมันถูกแปลงเป็นทฤษฎี สามสี่สิบ ทฤษฎีจนพระองค์ท่านได้รางวัลเต็มไปหมดเลยทั่วโลก นั้นมันมีทฤษฎีว่าโดยการพัฒนาท่านก็มี ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ท่านก็อธิบายทฤษฎีเรื่องดินทฤษฎีเรื่องน้ำที่เต็มไปหมดเลยมีทฤษฎีที่สร้างขึ้นใหม่ คนก็เข้าใจว่าทฤษฎีใหม่แปลว่าเรื่องเกษตรกรรมไม่ใช่ ทฤษฎีใหม่มี สามสี่สิบ ทฤษฎีเป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เกษตรกรรมอย่างเดียว เรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของเทคนิคหรือขั้นตอนวิธีปฏิบัติ การปฏิบัตินั่นเองก็มีกรณีศึกษาเต็มไปหมดแล้ววิธีปฏิบัติของพระองค์ท่าน เมื่อปฏิบัติเราจะพบนวัตกรรม เมื่อลงมือทำก็จะเกิดความรู้ใหม่ และสุดท้าย วิธีบริหารไม่บริหารแบบฝรั่งเลยนะผมเรียนทฤษฎีตำราบริหารของอเมริกันแต่พระองค์ท่านสอนให้ทำงานบนความขาดแคลน ก็จะไปพัฒนาชนบทจบแพทย์จะไปไปอยู่เป็นหมออยู่โรงพยาบาลชนบทมันจะเอาเครื่องมือที่ไหนทันสมัยเหมือนโรงพยาบาลพระมงกุฎเล่า มันไม่มีมันนั้นต้องหัดทำงานภายใต้ความขาดแคลนผมเป็นนักพัฒนาไปอยู่ทุกชนบทไปอยู่บนดอยมันขาดแคลนไปอยู่ริมทะเลมันขาดแคลน มันต้องทำให้ได้บนความขาดแคลนเงินก็ไม่มี กำลังคนก็เครื่องจักรก็ไม่มีไม่มีสักอย่างแต่มันต้องพัฒนาคนขึ้นมาให้ได้ทรงเรียกวิธีบริหารแบบนี้ว่าแบบคนจน แบบคนรวยคือทำแบบอเมริกันโอ้โห American Standard บ้านหลังใหญ่รถคันโตทุกอย่างเป็นอเมริกันใช่ไหมมันตัวใหญ่ เราก็ก้าวหน้าพอสมควรเราเจริญมา ก้าวหน้ามาแบบเราอย่าไม่อย่าไปก้าวหน้าอย่างมากแบบเขาอย่าไปเป็นประเทศร่ำรวย ไม่ได้อยากเป็น อันนี้ก็คือ ปรัชญาเพราะปรัชญาเป็นอย่างนี้ทฤษฎีก็ตาม วิธีปฏิบัติก็ตามเทคนิคมันก็คนละเทคนิคกับที่เขาสอนกัน ในโลกและวิธีบริหารมันก็ไม่ต้องรองบประมาณ ทุกวันนี้เรารอเพราะไม่มีงบก็เลิกไม่พัฒนาไม่ทำอะไรเลยซึ่ง เราทำที่นี่เราไม่มีงบจากหลวงมาให้เราเลยเรา ทำบนความขาดแคลน แต่ว่าคนไทยอยากจะทำแบบคนรวยแต่บริหารไม่เป็นก็เจ๊งก็สุดท้ายก็ ต้องไปเป็นคนจนเนี่ย
วิธีบริหารแบบคนจนที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงสอนก็คือ ให้เราทำงานบนความขาดแคลน อาจจะเป็นขาดแคลนเงิน อุปกรณ์เครื่องอำนวยความสะดวก หรือเครื่องจักรเครื่องทุ่นแรงต่างๆ แต่หากต้องการพัฒนาก็ต้องฝึกทำงานให้ได้บนความขาดแคลนนั้น ผมว่าเป็นวิธีการฝึกฝนและพัฒนาตนเองที่ยอดเยี่ยมมากครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นแบบอย่างของคนที่เปลี่ยนแปลง และพัฒนาตัวเองขึ้นจนแข็งแกร่งมาแล้วหลายต่อหลายท่านด้วยกัน รวมถึงอาจารย์ยักษ์ของเราด้วยครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ช่วงหน้ากลับมาชมบทสรุปชีวิต และแนวคิดเปลี่ยนโลกของอาจารย์ยักษ์กันต่อครับ
ท่านก็มองคนไทยทั้งหมดเนี่ยเป็นลูกนะ ผมฟังกับหูผมทั้งมีลูกคนโตมีลูกคนกลางมีลูกคนเล็กไอ้คนแข็งแรงมักจะชอบรังแกน้อง <laughs> ต้องลงโทษอะไรเงี้ย เราในโชคดีนะเกิดลูกท่าน